สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น นี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะแม่กุ้งอยู่กับพี่เกลลี่นะคะ ทุกคนนี่ดูสภาพหน้าแม่กุ้งนะคะเพราะว่าแม่กุ้งเพิ่งตื่นใช่ไหมคะพี่เกล
ใช่
วันนี้นะแม่เกดมาส่งพี่เกลที่บ้านแม่กุ้งนะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าวันนี้นะแม่เกดฝากพี่เกลลี่ไว้กับแม่กุ้งหนึ่งวันใช่ไหมคะ
ใช่แม่เกดไปฝางสองร้อยกิโล
ว้าวไม่รู้จะกลับถึงกี่โมงเนาะอยู่บ้านแม่กุ้งยันนู่นเลยเนาะรอแม่เกดมารับใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไปแล้วตอนนี้นะทุกคนดูแม่กุ้งตื่นนะแต่ว่าดีไซน์ยังไม่ตื่นนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปปลุกดีไซน์กันค่ะทุกคนไป
ดีไซน์ทีวี
ดีไซน์นอนห้องเตียงสองชั้นค่ะพี่เกล
จริงเหรอ
ใช่พี่เกลเคยเห็นหรือยัง
ยัง
ไปเปิดเลย พี่เกลยังไม่เคยเห็นเลยนะเพิ่งมาห้องนี้ครั้งแรกนะคะทุกคนเอาเปิดไฟก่อน
โอ้มันใหญ่จัง
นี่ <laughs> ดีไซ
เดินไปไม่ได้เลยอ่ะ
น์ นี่
คือมันใหญ่จัง
ดีไซน์พี่เกลมาแล้ว ทำไมไม่ปลุกหนูนี่ไงมาปลุกอยู่ นู่นพี่เกลกำลังตื่นเต้นกับเตียงอยู่นะทุกคนนี่อันนี้ตุ๊กตานะคะตุ๊กตาที่พี่เกลซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ดีไซน์ใช่ไหม
ใช่
นี่ ดีไซน์ตื่นเร็ว
ตัวน้อยตัวนิด
ไหนดีไซน์เอามาไง
น่ารักมากเลยอ่ะ
ดีไซน์บอกว่ามันอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวมันจะเหงาไงก็เลยเอาตัวน้อยตัวนิดมาอยู่ด้วย
นี่ไงฝาแฝด
<laughs> วันนี้นะพี่เกลจะอยู่บ้านแม่กุ้งทั้งวันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายคลิปอะไรกันเยอะแยะเลยเนาะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรเตรียมมากันเยอะแยะเลยใช่ไหมคะเตรียมของเล่นเตรียมทำอะไรกันเยอะแยะเลย
ใช่ อุ้ย ที่จริงหนูไม่ได้อยากได้แบบนี้นะหนูกลัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ
<laughs> มันสูงเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันสูงนี่แหละดีแล้วเวลาเรานั่งเรานอนตรงเนี้ยหัวไม่โขกดีไงไปดีไซน์ตื่นค่ะไปเดี๋ยวเราจะไปเดินไปตลาดกันไปซื้อข้าวกันไปไปตลาดเช้ากันอ่านี่นะทุกคนเดี๋ยวแม่กุ้งขอเวลาปลุกดีไซน์นะแล้วก็แม่กุ้งก็ขอเวลานี่นะทุกคนแต่งหน้าก่อนนะไปเดี๋ยวเราจะไปตลาดเช้ากันเนาะอ่านี่นะทุกคนตอนนี้เราก็เดินออกบ้านมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้กำลังไปตลาดกันนะแต่ไม่รู้ว่าตลาดจะยังมีของกินอยู่หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่า จะแปดโมงแล้วนะ <laughs> ดีไซน์เกลลี่มันจะเหลืออะไรให้เรากินไหมเนี่ย
อันนี้เราเดินไปนะคะทุกคน
ใช่ จากบ้านแม่กุ้งมาตลาดเช้ามันไม่ไกลมากนะเราสามารถเดินมาได้นะออกกำลังกายด้วยนะทุกคนไป <laughs> อ่ะไปค่ะในตลาดตลาดวายหมดแล้วนะไม่เหลืออะไรแล้วนะกับข้าวนะมาดูร้านนี้กัน ว่าจะยังมีอะไรหรือเปล่าร้านนี้จะมีซาลาเปากับไข่ลวกอะค่ะใครกินบ้าง มีขนมจีบด้วย มีโจ๊กด้วยเอาไหม เนี่ยร้านเนี้ย เนี่ย มีโจ๊ก มีซาลาเปา มีไข่ลวก มีขนมจีบ เอาอะไร พี่เกลเอาไหม
เอาซาลาเปา
เอาดีไซน์อะไรคะ เอาไปสั่งเลยค่ะไป นี่ไง มีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสิบห้าบาทค่ะ
เอาห้าไม้ก็พอ
แล้วก็อ่ะหมูปิ้ง ดีไซน์กินไหมคะ
ไม่รู้
กินด้วยกันเนาะ กินกับพี่เกลกินด้วยกันนั่นแหละ อ่ะเลือกหมูก่อน
ไม่กินเหรอกิน
อันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะเราก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังกลับบ้านกันแล้วนะนี่ ได้อะไรมาบ้างคะ
ได้น้ำโอวัลตินแล้วก็ได้หมูปิ้งเออ
โอวัลตินเย็น
อันนี้หมูปิ้ง อันนี้ไข่
<laughs> นี่ ของดีไซน์เป็นเลยคะ
ไข่กับซาลาเปา
ไข่ลวกกับซาลาเปา นี่เมื่อกี้ไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาด้วยนะทุกคน พี่เกลลี่เป็นโอวัลตินเย็นนะคะทุกคน
คน
อะไรนะคะ
ทีนี้ไม่เข้าแล้วบทมีลูกสองคน
<laughs> ใช่ วันนี้แม่กุ้งรับบทมีลูกฝาแฝดสองคนนะคะ ทุกคนอ่ะ โอเค เช้านี้เราก็เดินไปซื้อกับข้าวกันมาเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปกินข้าวเช้ากันนะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะทำกิจกรรมจะเล่นอะไรกันอีกเยอะเลย เดี๋ยวแม่กุ้งจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย